ครับวันนี้ผมจะมานำเสนอนะครับนาฬิกาแขวนวินเทจนะครับสวยคลาสสิกมาจากญี่ปุ่นอีกเรือนหนึ่งนะครับ Citizen สี่ เอ็ม เอช เจ็ดสามห้า นะครับ Citizen Quartz นะครับตัวนี้เป็นนาฬิกาที่มีเสียงบอกเวลาทุกๆชั่วโมงนะครับแล้วก็ตัวตุ๊กตานะครับหมุนไปหมุนมาได้นะครับหมุนตลอดนะครับตัวนี้นะครับ นะครับก็ โดยรวมแล้วสวยงามนะครับแต่ว่ามีตำหนิอยู่นิดนึงนะครับมีตำหนิอยู่ด้านนี้นะครับแล้วก็ด้านบนนะครับกับด้านข้างนะครับ ถ้าใครมีฝีมือในการแต่งสีหรือว่า ไม่สนใจก็รับสภาพได้ก็จัดไปนะครับเนี่ยฮะ พอถึงเวลาสิบโมงเขาก็จะปลุกนะครับก็จะบอกเวลานะครับ จะบอกเป็นหลายๆเสียงนะครับมีประมาณหกเพลงนะครับบอกไปตามชั่วโมงต่างๆนะครับ สลับกันไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้ ความแรงของเสียงสามารถเร่งลดได้นะครับแล้วก็ปิด ปิดเสียงไม่ให้มันปลุกก็ได้ไม่ให้มันบอกตามเวลาก็ได้นะครับกลางคืนก็จะเงียบนะครับเขาจะมีตัวตรวจตรวจจับแสงอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นนาฬิกาที่ผลิตจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ Made in Japan แท้ๆนะครับนะครับงานเก่านะครับอายุประมาณไม่น่าจะต่ำกว่า ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีนะครับตัวนี้นะครับใช้ถ่านก้อนกลางนะครับสามก้อนแล้วก็ก้อนเล็กหนึ่งก้อนนะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังนะครับ ตัวนี้นะครับความสูง สี่สิบเอ็ด เซนติเมตร ความกว้าง สามสิบสี่จุดห้า เซนติเมตร หนานะครับหนา สิบ เซนติเมตรนะครับหนัก สองกิโลนะครับนาฬิกาตัวนี้นะครับทุกอย่างภายในสภาพเดิมๆทั้งหมดไม่มีการซ่อมใดๆทั้งสิ้นทนทานมากนะครับ ตัวนี้ขายไม่แพงนะครับใครรับสภาพได้ก็จัดไปเลยนะครับนะฮะผมขายไม่แพงนะครับตัวนี้นะครับปกติหลายบาทนะครับงานวินเทจแบบนี้นะครับสภาพโดยรวมก็โอเคครับไม่แตกไม่หักแค่เป็นรอยเท่านั้นเองนะครับเป็นรอยเท่านั้นเองนะครับด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ฮะ ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้รูลำโพงอยู่ด้านบนตัวนี้ก็จะปิดเปิดได้นะครับไม่ต้องปลุกแล้วก็เร่งลดเสียงได้นะครับเสียงเบาแรงเร่งได้นะครับตัวนี้ นะครับนี่ครับงานเจแปนแท้ๆนะครับ ผมเปิดฝาให้ดูนะครับ ภายในนะครับรังถ่านสะอาดไม่มีสนิมใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่ครับเครื่องนะครับเป็นเครื่อง Rhythm นะครับ Rhythm Watch Made in Japan แท้ๆนะครับทนทานมากนะครับแล้วก็เดินเงียบนะครับเดินเงียบมากเลยนะครับ นี่ครับถ่านถ่านก้อนนี้เลี้ยงตัวหมุนด้านล่างนะครับถ่านก้อนนี้เลี้ยงนาฬิกานะครับก้อนเล็กนะครับ สอย สอง เอ นะครับถ่านสองก้อนนี้เลี้ยงเสียงนะครับเสียงเสียงดนตรีนะครับ นะครับ ถ้าใครสนใจก็จัดได้นะครับเอาไปแขวนวินเทจถ้าไม่ <coughs> ไม่ต้องการแบบว่าไม่สนใจเรื่องรอยนะครับก็เป็นตามอายุของเขานะครับก็จัดได้เลยนะครับตัวนี้นะครับสวยงามนะครับ มาด้านหน้านะครับ นี่ครับ มันทนทานดีนะครับในการรุ่นพวกนี้นะครับเอาไปแขวนโชว์ก็ไม่น่าเกลียดหรอกครับนะฮะสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ลองดูนะครับตัวนี้ผมจะลองกดเสียงดูนะครับ เห็นไหม หลายเสียงมากครับประมาณหกเพลงอะครับ นะฮะ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับนาฬิกาสวยๆนะครับใครชอบก็จัดไปได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ